Option นะครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับผมนอกจากราคาที่นี่จะถูกลง 50% แล้วนะครับเพลงเราลด 50% ไม่เป็นไรเราลงไปหาทุกคนเองโอเคไหมครับ โอเคครับผมแต่ลงไปอย่ายื้ออย่าฉุดอย่ากระชากอย่าข่วนหน้ากันนะครับผมเอาละครับผมเพลงต่อไปที่จะร้องให้กับทุกคนฟังนะครับผมน้อยกว่ารักมากกว่าชอบครับผม เดี๋ยวท่อนแรกขอร้องบนเวทีก่อนนะครับผม ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ ไม่ต้องคิดถึงเยอะไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันปีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกแค่มากกว่าชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ไกลกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกันคือรู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ให้เราคบกันไปก็ดูดูกันไปถึงแม้เธอจะมีใครก็ขอแค่เธอมีใจเอาที่เธอ enjoy รู้ก็ enjoy ถึงแม้ไม่ใช่ boyfriend แต่ก็เป็นได้มากกว่า friend ไม่ต้องคิดถึงตอนจบ EDA ที่วันนี้เรามีกันถึงแม้เธอจะมีใครไม่มีการผูกมัดเพราะมีแค่ความผูกพันที่ดูแลกันไปเธอคิดว่ายังไงคิดว่ายังไง ไม่ต้องเจอทุกวันว่าไงแค่โทรมาบางวันปีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักรอแต่ต้อง น่ารักที่สุด ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ไกลกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกันคือรู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ไม่เห็นจะต้องรู้ว่า ไม่สำคัญฟังดีว่าไง ก็แค่ทำวันนี้ที่เรารู้สึกดีทุกทุกคืนวันสวัสดีครับ สวัสดีครับช่วยกรี๊ดหน่อยสิครับช่วยกรี๊ดหน่อยครับโอเค ครับผม happy นะครับ happy นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำว่าให้เอามือแตะไหล่นะครับแล้วก็จับมือกันไปนะครับบุญจะได้ส่งทั่วถึงนะครับผม ช่วยกันร้องหน่อยเร็ว ไม่ต้องคิดถึงเยอะว่าไง ไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกแต่ต้องยังไงครับ มา ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกทีไกลกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกัน คือรู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ สุดท้ายแล้วไม่ต้องคิดถึงเยอะไม่ต้องเจอทุกวันดูมือหน่อยแล้ว ปีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกแค่มากกว่าชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ไกลกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกันแค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ โอเค ขอบคุณครับ